ตำหมึกกระดองจ้า อุ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มาจ้า มื้อนี้พามากินตำหมึกกระดองจ้าพี่น้อง เบิ่งพุ้นนะ หมึกกระดองแบบกรอบๆค่ะพี่น้องค่ะ ตำใส่น้ำปูคือเก่าค่ะ เบิ่งสีน้ำตำ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง น้ำลายแตก หอมห่วยๆค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้อันผักขะค่ะพี่น้อง กำใหญ่ๆ งามๆค่ะ ฝนตกใส่แล้วเพิ่นแบบป่งยอดออกมางามคักค่ะ มีทั้งผักสลัดเนาะ แล้วก็ยอดผักกระถินก็งามคือกันค่ะพี่น้อง นี่ ยอดผักกระถินอ่อนๆค่ะ แล้วก็ยอดผักบุ้งนากรอบๆคือเก่าจ้ะ อยู่ทางใต้อยู่นี่เนาะ ไว้นี่ล่ะ มาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อบัดนี้ ผักหลายคักขนาด จวดเลย ใส่จั่งซี้ก่อน หมึกกระดองจ้า แซ่บ ฉ่ำๆเลยพี่น้อง มีความเส้นลงแต่ คนขังนี่ แซ่บ ใส่ไปเลยเนาะ แซ่บบ่ แซ่บเด้อเนาะ เส้นขนมจีน แซ่บแฮง ผักขาหลังบ้านจ้ะ จุ่มน้ำปลาลงไป รส ผักชีลาวก็มี ผักหลายๆ หมุนใส่ไปเลย นัวแฮง เงินหมึกกระดอง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ไม่เผ็ดมันไม่แซ่บเนาะพี่น้อง ผู้ใดกินเผ็ดๆแบบนี้ก่อนกิน แนะนำว่า หาแนวกินรองท้องก่อนจ้ะ มันจะได้บ่แสบท้องเนาะ กินได้ก็ดูแลเจ้าของไปนำค่ะพี่น้อง กินได้ก็ต้องดูแลตัวเองได้เนาะ ให้สุดปากเลยเด้อพี่น้อง เผ็ด น้องข้างหลัง ปาด เบิ่งผักคะ อ่อมดีไหม น้องก็เป็นหวัดเป็นไอ เพิ่นเลยบ่ได้มากินนำ เผ็ดแซ่บนัว ผักบุ้งนากรอบๆ พี่น้อง แซ่บคัก เผ็ดๆ เนาะ หนูเองก็เป็นหวัดคือกัน อยากกินแนวเผ็ดๆ เป็นหมี่ค่ะพี่น้อง มันจั่งส่วงเนาะ เอาละค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะคะเด้อ ตำหมึกกระดองเนาะ แกล้มผักขะอ่อนๆ กำใหญ่ๆ ผักสดหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ น้ำปลาร้านัวๆ นั่นละค่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ